บุฟเฟ่สายแซลมอนเปิดใหม่ย่านอุดมสุข 58 ราคาเริ่มต้นเพียง 299 บาทต่อท่าน แต่ถ้าอยากทานแซลมอนซาซิมิแบบไม่อั้น แนะนำแบบ 579 บาท ทานได้ไม่อั้น 1 ชั่วโมง 30 นาที ทานกันให้พุงแตกกันไปเลยครับ แถมตอนนี้ยังมีโปรโมชั่น เช็คอิน โพสแชร์ แถมฟรีชาเขียวแบบไม่อั้น ใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจโทมิโกะซูชิกันนะครับ
เดี๋ยวใครฟังคำพยากรณ์จากไพ่เศียร108จบแล้วอย่าเพิ่งเลื่อนคลิปไปไหนนะคะ ตรงท้ายๆคลิปอาจารย์จะมีดูไพ่ป๊อกเกี่ยวกับความรักให้นะคะนิดนึงก็ติดไปนวมให้เพื่อนๆเพราะว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามานะคะแต่ว่าจะไม่ได้ทำคลิปแยกนะคะถ้าใครอยากจะฟังเกี่ยวกับความรักก็กอไปฟังด้านหลังได้เลยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะคลิปนี้ก็เป็นคิวของชาวลัคนาสิงห์แล้วนะคะดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะคะทีนี้อาจารย์อธิษฐานไพ่ให้แล้วเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันนะคะ ส่วนใครที่กำลังดูอยู่นะจะแบบค่อยๆหลับตาแล้วก็อธิษฐาน ตอนที่เลือกไพ่ไปพร้อมๆกันก็ได้นะคะเพราะว่า อาจารย์อธิษฐานไว้ให้แล้วนะ คนที่ดูจะอธิษฐานเพิ่มก็ลองตั้งจิตนะคะ ตั้งจิตดีๆแล้วก็อธิษฐานเอานะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ปึ๊บโอเคได้เสียงอะไร เดี๋ยวไปสรุป ก็ สิงก็ได้เศียร ดีอยู่นะคะเศียรไพ่เศียร108ดีอยู่นะ อันนี้เป็นปู่ประจักษ์สิงขอนนะคะซึ่งเป็นไพ่ที่สถิตอยู่กับคุณเลยในเดือนมิถุนายนนี้ มันบ่งบอกว่าสิงห์เนี่ย อาจจะเป็นคนเทาๆก็ได้นะคะเกิดมาทั้งใช้บุญและใช้กรรมไปพร้อมๆกันนะคะเพราะฉะนั้นชาตินี้ขอให้เน้น ทำบุญสุนทานสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างศาลาอะไรขัดห้องน้ำ จีปาถาอะไรก็ทำไปเลยนะคะเพราะว่าหน้าไพ่คุณได้เศียรปู่ประจักษ์สิงขอนเนี่ยทำบุญให้เยอะๆแล้วก็จะมีโชคนะคะ ส่วนไพ่อีกใบหนึ่งจะเป็นเศียรปู่เจ้าที่ อันนี้เป็นเศียรของปู่พญานาคที่เป็นตระกูลสีเขียวนะคะเป็นเศียรเดียวเศียรนี้เป็นเศียรเก่ามากนะไม่มีแล้วนะไม่มีใครทำแล้วเพราะทำยากมากทำยากไม่พอแล้วก็หนักด้วยนะคะหนักแบบตรงข้างหน้าเนี้ยตรง ตรงเขาเรียกอะไรอะ ตรงจมูกตรงปากที่จะต้องพอก ขึ้นไปแบบหนามากเลยนะคะแล้วเศียรนี้ก็แปลกนะหลานอาจารย์นะรักเศียรนี้มากเลยนะใครเอาไป ไม่วางอยู่ที่เดิมเขารู้ทันทีเลยนะเมื่อวันซืนนี้ก็เพิ่งขึ้นไปดูห้องที่ไว้เศียรนะโวยวายเลย หาเศียรนี้ไม่เจอเริ่มโวยวายไม่รู้เขาเป็นอะไรเขารักเศียรนี้มาก เมื่อวานนี้ก็จะเพิ่งไปเล่นโขนมาเองนะคะไปเล่นโขนที่กาญจนบุรีมา อ่ะทีนี้ไพ่สรุปของชาวลัคนาราศีสิงห์คุณได้เศียรพระพรหมธาดากับพระฤาษีนารอดนะชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนเนี้ย ในเรื่องของการเงินก่อน การเงินนะคะ สิงห์คนไหนที่มีแบบติดติดขัดขัดมาบ้างนะคะใน ที่ผ่านๆมาหลายๆเดือนเนี่ยบางคนก็อาจจะแบบ <coughs> มีค่าใช้จ่ายเยอะบางคนก็มีหนี้สินบางคนก็เกือบ ไม่รอดนะคะแต่มันก็รอดมาได้นะ แล้ว ก็อาจจะมีในบางจังหวะบางเวลาที่สิงห์ได้ถูกลอตเตอรี่ ถูกเลขถูกรางวัลมีนะคะเพราะว่าหนึ่งเจ้าที่ให้เทวดาให้ นะคะ ถึงจะได้ถูกแบบใต้ดินหรืออะไรก็ตามแต่มันก็ถือว่าเป็นโชคที่คุณได้นะคะจากเจ้าที่และเทวดาประจำตัวให้คุณเพราะฉะนั้น สิงห์จะต้องทำบุญเยอะไงเพราะอาจารย์บอกแล้วเมื่อกี้นะคะนะแล้วคุณก็ยังมาได้ไพ่สรุปเป็นพระพรหมธาราอีกทำบุญเยอะๆสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆแล้วโชค นะคะโชคเกี่ยวกับด้านนี้มันจะมีมาเรื่อยๆได้นิดได้หน่อยก็ยังดีกว่าไม่ได้นะคะซึ่งอาจารย์ไม่เคยได้เลย <laughs> นะก็แอบอิจฉานะอิจฉาชาวสิงห์อยู่เพราะว่าตัวเองไม่ค่อยถูกเลยนะคะเพราะครูบาอาจารย์ไม่ให้ มันเป็นเรื่องแปลกนะขนาดบางทีเห็นอยู่นะว่ามันจะออกเลขอะไรนะคะ แต่ก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าครูบาอาจารย์บอกว่าในส่วนตัวของอาจารย์เขาไม่ให้มีเงินไม่ให้มีทรัพย์ จากการเสี่ยงพวกนี้นะมันก็ซึ่งเป็นการยากนะคะที่เราจะได้แบบมาเหงื่อไม่ออกไม่ได้เงินกินข้าวนะเป็นลักษณะนี้แต่สิงห์อ่ะ ก็จะมีดวงเกี่ยวกับพวกนี้บ้างนะคะเล็กๆน้อยๆคุณก็ถูกนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำอาจารย์แนะนำเลยว่าหนึ่งบ้านคุณต้องสะอาด แล้วมีแสงไฟนะแล้วสองให้พยายามสวดมนต์ไหว้พระแล้วบุญเนี้ยแผ่เมตตาให้กับเจ้าที่เจ้าทาง นะคะให้กับเทวดาประจำตัวหรือบรรพบุรุษนะคะ ในงวดถัดๆไปอาจจะ มีเกณฑ์ที่จะได้อีกนะคะก็เป็นตัวเลขรอบตัวคุณนั่นแหละทั้งทะเบียนรถบ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์หรือว่าบุคคลที่มีบุญรอบๆตัวคุณน่ะนะคะตัวเลขของบุคคลรอบๆตัวคุณก็จะให้โชคกับคุณนะอันนี้บอกไว้เพราะว่า เห็นแบบนี้ก็เลยบอกแบบนี้ละกันอย่างนี้ละกันนะคะ นะเพราะไพ่เนี่ยเกี่ยวกับบุญหมดเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทำบุญเยอะมีเยอะนะคะใจมาทางธรรมเยอะก็มีเยอะก็ได้เยอะ เฟื่องฟูขึ้นมานะจนแบบรอดพ้นวิกฤตไปได้นะเพราะว่าไพ่สรุปคุณก็ได้เศียรพระฤาษีมารอดด้วยนะคะในเรื่องของการเงินก็จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ1คุณได้จากการค้าขาย2ได้จากการเสี่ยงโชค3ได้จากคนที่มีอายุมากกว่าแล้วเขามีเมตตาเขาก็จะช่วยเรานะเวลาที่เราเงินช็อตติดขัดปัญหาอะไรเขาจะเมตตาช่วยเรานะคะเขาช่วยเหลือเราได้นะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้เราได้ด้วยนะคะเพราะว่าสิงห์ในเดือนมิถุนายนก็ยังจะมีรายจ่ายนะเยอะอยู่ นะคะ ถ้าใครที่มีรายจ่ายจำเป็น นะคะที่ต้องใช้จริงๆอันเนี้ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช้ไปเถอะแต่ว่าของอะไรที่เป็นแบบฟุ่มเฟือยนะคะอันเนี้ยขอเตือนไว้นิดนึงอะไรที่เป็นฟุ่มเฟือยเราไม่ใช้ก็ได้เราไม่ต้องมีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราพอที่จะไปเอาเดือนถัดไปที่เราแบบหายใจสบายก็ให้ผัดไปก่อน นะคะแล้วมันก็จะทำให้เรา รายจ่ายน้อยลงนะคะลดลงแล้วเราก็จะแบบเริ่มดีขึ้นนะคะส่วนการค้าขายเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์ยังค้าขายได้ดีอยู่นะคะไม่ว่าคุณจะทำมาหากินไม่ว่าจะค้าขายอะไรต่างๆนานานะทั้งยอดขายทั้งขายของกินทั้งขายขนมทั้งทำอะไรสิงห์ยังไปได้เรื่อยๆเกี่ยวกับการค้าขายถูกโฉลกกับการค้าขาย ขายอะไรก็ได้ ขอให้ขึ้นชื่อว่าขายทำได้หมดนะคะแล้วก็ทำได้ดีนะคะ ไพ่ชุดนี้โดดเด่นเรื่องการเสี่ยงโชคในเดือนมิถุนายนนี้นะแล้วก็เรื่องบุญนะคะคุณอาจจะได้ไปทำบุญนะไปงานประเพณีอะไรบางอย่างนะคะที่เกี่ยวกับทางสายบุญนะ คุณจะได้ไปทำนะคะแล้วก็ดีด้วยนะคะเพราะว่าได้หนุนดวงได้เสริมดวงนะคะ ส่วนคนที่ ทำงานเทาๆนะก็จะมีโชคใหญ่นะอันนี้คือครูบาอาจารย์ให้เห็นแต่ไม่ได้สนับสนุนสายเทาๆนะแล้วไม่บอกว่าสายเทาๆคืออะไร นะคะเขาให้เห็นแค่นี้ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่เทามากไม่ผิดกฎหมายอ่ะ นะคะ ก็ทำไปแต่ถ้าอะไรที่มันผิดกฎหมายก็อย่าทำนะคะอย่าทำนะแต่เขาบอกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนเนี้ย ทำผิดมือขึ้นนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ทำผิดมือขึ้นเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการพิจารณาขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณนะคะทำอะไรให้มันอยู่ใต้กฎหมายอย่าทำอะไรที่มันแบบผิดกฎหมายแล้วมันจะเป็นภัยกลับมาหาตัวเราแต่คนที่ทำดีแล้ว ทางสายบุญทำดีไม่ใช่แบบว่าผิดกฎหมายนี่ ตัวเนี้ย คุณจะอยู่ได้แล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะนะเพราะว่าคุณได้เศียรพญานาคขึ้นมาพญานาคสมบัติเยอะจะตายแต่ว่าตอนนี้บางทีสิงห์อาจจะยังขุดไม่ถูกที่ยังไม่เจอถูกจุดนะแต่บางคนน่ะที่เขามีบุญเยอะๆเขาอาจจะโดดเด่นดีกว่าเราไปแล้วแต่มาเทียบกันกับสิงห์ในบางดวงนะคะอาจจะยังไม่ค่อยดีกระท่อนกระแท่นหลังจากนี้ก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะนะแล้วก็สิงห์ ในบางคนที่ มีเรื่องสมบัตินะ เรื่องที่ดินนะให้ระวังญาติพี่น้องนะคะ ในเรื่องทรัพย์สมบัติมันจะมีอะไรล่ะมีบ้านมีที่ดินมีรถชิ้นใหญ่ๆอ่ะ ที่เป็นปัญหามากที่สุดที่เห็นในนี้ก็คือเรื่องที่ดินนะคะ ที่ปู่ให้เห็นเนี่ย จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดินวงศาคณาญาติ นะคะ มรดกหรือสมบัติอะไรบางอย่างที่มีญาติเข้ามาเกี่ยวข้องที่จะต้องแบ่งกัน ที่จะต้องทำอะไรแบบนี้มันจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นมาในอนาคตนะเพราะฉะนั้นก็ให้ชาวสิงห์ระวังทำอะไรให้ชัดเจน ให้แบบรอบคอบนะคะเพราะว่าในหมู่วงศาคณาญาติจะสร้างความเดือดร้อนให้ในวันข้างหน้านะไพ่มันขึ้นแบบนี้นะคะในเรื่องของ พระแม่ธรณีในเรื่องของที่ดินนะคะเพราะฉะนั้นแบ่งกันให้เรียบร้อยจัดการกันให้เรียบร้อยนะคะ นะไม่งั้นจะมีปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตนะคะเพราะว่า อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะ ก็ทำอะไรก็ เรื่องสมบัติพัสถานมันไม่เข้าใครออกใครนะคะพี่น้องก็ยังตีกันเลยฟ้องร้องกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีสมบัติอะไรหรือว่ามันไม่ใช่ของเราเราเสียสละได้เรามีอยู่แล้วให้คนที่เขามีน้อยกว่าเราเราก็เป็นบุญไปอย่างเงี้ยนะก็แล้วแต่เป็นกรณีไปนะคะก็ลองดูนะคะ ทีนี้ให้เน้นทำบุญละกันเน้นทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระเป็นที่ตั้งอยู่แล้วนะคะแล้วที่เหลือเนี่ยก็ไถ่ชีวิตสัตว์นะ สิงห์ก็ต้องปล่อยชีวิตสัตว์คือไถ่ชีวิตสัตว์ ให้พ้นจากการทุกข์ทรมานไม่ว่าอะไรก็ตามบนโลกใบนี้นะคะนะเพราะว่ามันเป็นการแก้เคล็ดเพราะว่าสิงห์อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้น นะคะในรอบเดือนนี้หรือว่าถัดไปอีกประมาณ 2-3 เดือนอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะอาจจะพักผ่อนไม่พอหรืองานหนักหรือว่าความเครียดจากเรื่องหนี้สินจากเรื่องการใช้เงินจากอะไรแบบนี้นะคะมันหลายสาเหตุรุมเร้าเพราะฉะนั้น สิงห์ต้องดูแลตัวเองดีๆ <coughs> มันมีเกณฑ์ที่จะไม่สบายเกิดขึ้นนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่สบายจนคอขาดบาดตายไม่ใช่นะคะแต่ว่าก็ไม่อยากให้เจ็บไข้ได้ป่วยไงเพราะว่า <coughs> ถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็หาเงินลำบาก นะคะก็ตรงนี้ให้ระวังตัวไว้นิดนึงนะคะ นอกนั้นถามว่าเรื่องการเงินในเดือนนี้จะผ่านได้ไหมผ่านได้ <coughs> สิ่งจะผ่านเรื่องการเงินไปได้นะคะจะมีคนช่วยเหลือที่บอกไปข้างต้นนะ เอาแหละเดี๋ยวทีนี้ <coughs> จะดูเรื่องความรักให้นิดนึง เดี๋ยวนะคะ เรื่องความรัก เอาพอเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะ ดูให้นิดนึง <coughs> เดี๋ยวนะคะ ขอดูไพ่นิดหนึ่งนะ ขอดูไพ่นิดนึง ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสิงห์ ความรักของ ชาวสิงห์นะ คนที่มีพันธนาการแล้ว หมายถึงว่ามีครอบครัวมีลูกแล้วนะคะ อาจจะมีความทุกข์ใจเกิดขึ้น นะ ความทุกข์ใจจากสามีที่เป็นคนผิวสองสี นะคะ <coughs> นะ ความทุกข์ใจเกี่ยวกับ เรื่องคำพูด เรื่องความคิดนะคะ แล้วก็เรื่องบาดหมางในอดีตที่ผ่านมานะคะ เนี่ยอยากได้อะไรก็ไม่ค่อยได้ อย่างเงี้ย อยากได้อะไรจากแฟน เหมือนอยากให้แฟนทำให้ เหมือนยังกับคนอื่นเนี้ยมันไม่ได้ นะคะ อาจจะเป็นด้วยศักยภาพของเขา หรือว่าความคิดความอ่านของ <coughs> สามีคุณอ่ะ มันไม่ลงรอยไม่ลงแกบกับคุณอ่ะ ประมาณเนี้ย มันก็เลยทำให้เป็น ข้อบาดหมางตั้งแต่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ จากอดีตเลยอ่ะ แล้วมันก็จะวนกลับมาอีกเรื่องซ้ำเดิมๆที่เคยมีปัญหากันเนี่ยนะคะ เพราะมันขึ้นแบบนี้นะคะ สิ่งที่ทิ่มแทงใจหรือว่าเป็นชนักติดหลังอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ชอบอ่ะของสามีอ่ะ นะคะ มันจะวนลูปกลับมาอีก มันจะเหมือนเดิมนะคะ จะทำคล้ายๆเหมือนเดิมอีกนะคะ นะ แล้วก็ เขาก็ไม่ค่อยจะให้ของถูกใจเราสักเท่าไหร่ คือประมาณว่า ไม่ได้ดั่งใจอ่ะ ประมาณนี้สามีไม่ได้ดั่งใจนะคะ เพราะฉะนั้นได้เตือนผู้หญิงที่เป็นชาวสิงห์ก่อนนะว่าอย่าคาดหวัง อย่าคาดหวังว่าจะให้สามีเราอ่ะ คิดดีทำดี แล้วก็ให้ของขวัญเราเหมือนอย่างที่คนอื่นเขาเคยได้เคยโพสต์ <coughs> ดอกไม้โพสต์ของขวัญแพงๆอะไรลงโซเชียลอะไรเงี้ยสามีเราอาจจะไม่เป็นอย่างนั้น เพราะความคิดความอ่านแตกต่างกันนะคะ อันนี้ขอเตือนเลยอย่าไปคาดหวังอะไรทั้งสิ้น คาดหวังว่าสิงห์ต้องทำจากมือของตัวเอง ไม่ว่าสิงห์จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็อย่าคาดหวัง เพราะว่ามันจะผิดหวังแบบนี้ นะคะ นะ คาดหวังมากไม่ได้เดี๋ยวเป็นโรคซึมเศร้านะ สิงห์จะต้องระวังเพราะว่าสิงห์มีเกณฑ์เป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคเครียด นะคะ โรคเศร้าโรคเครียดนะคะ แล้วทีนี้เราเข้าใจว่าคนที่ <coughs> แต่งงานมีครอบครัวแล้วอ่ะ ก็จะเกิดอยู่ในภาวะแบบนี้นะคะแล้วก็อาจจะ มีการพูดคุยกับในเครือญาติของคุณเองถึงปัญหาครอบครัวที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งก็จะมีปัญหาครอบครัวเกี่ยวกับญาติพี่น้องด้วยนะคะในเรื่องของความรักอะคือเหมือนมีญาติพี่น้องมาพัวพันเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะไพ่เนี่ยขึ้นทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงรอบแขนรอบขาเลยศีรษะตัวเองอีกอะไรอีกขึ้นเต็มเลยนะมือสองข้างขาสองข้างเนี่ย ตรงเนี้ยก็ขึ้นผู้ชายเข้ามาเกี่ยวข้องหมดเลยอาจจะเป็นเพื่อนของแฟนหรือว่าลุงหรือว่าอาหรือว่าน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่น้องจะเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักเรื่องของความคิดแล้วก็เรื่องทรัพย์สมบัติเรื่องเงิน นะคะสิ่งนี้คือจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเพราะฉะนั้นก็จะพูดจาอะไรกันก็ให้ระมัดระวังเรื่องอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะไม่ต้องขุดขึ้นมาเพราะว่าดูแล้วมีแต่คนมารุมมาตุ้มแล้วก็ต่างจิตต่างใจทำให้สิงปวดหัว คนนั้นจะเอาอย่างนี้คนนี้จะเอาอย่างนั้นนะคะมันทำให้สิงเกิดความเครียดอยู่ในภาวะที่ตึงเครียดเกี่ยวกับเรื่องสถานะครอบครัวเรื่องความรักเรื่องอะไรลับๆที่มันเป็นสิ่งขัดแย้ง <coughs> แล้วคุณไม่สามารถที่จะบอกให้สังคมในโลกรู้ได้อย่างเงี้ยโพสเฟซก็โพสไม่ได้เดี๋ยว หน้าตาเราจะแบบดูไม่ดีอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่คุณเก็บกดไว้ในใจลึกๆเกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเรื่องตัวแฟนคุณนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้เกิดโรคเครียดภาวะเครียดขึ้นมานี่ก็ขอเตือนก่อนนะ ว่าบางอย่างปล่อยได้ปล่อยอย่าคาดหวังอะไรนะคะ นะ เพราะว่าในไพ่นี้มันดูยุ่งเหยิงมากเลยชีวิตความรักของคุณนะคะ ทีนี้ คนโสดนะถ้าคุณเป็นผู้ชายก็จะมีผู้หญิงเข้ามา หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์แบบว่า มีอะไรกันเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเลขแบบนี้อยู่ติดตัวเลยนะคะ นะทั้งผู้ชายและผู้หญิง ถ้าในช่วงจังหวะนี้นะคะยังไม่มั่นใจก็คบหาดูใจกันไปแบบ เบเบก่อนนะอย่าบอกว่า อย่าไปแบบว่า คิดเร็วทำเร็วด่วนสรุปเร็วแล้วก็ไปกับเขาเร็วนะคะเพราะมีเกณฑ์ที่แบบ ถ้าพูดง่ายๆเป็นผู้หญิงก็มันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะเสียตัวอะไรประมาณนี้มีแฟนแล้วใช่ไหมก็มีอะไรกันอย่างเงี้ยแต่ว่าดูโดยรวมๆแล้วสภาพมันยังไม่พร้อมที่จะสร้างครอบครัว แล้วมันก็ทางเนี้ย <coughs> มันมีไพ่เกี่ยวกับความรักแล้วก็มีตัวโจ๊กเกอร์ขึ้นมานะคะแล้วไอ้ไพ่ที่มันอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ยมันเป็นไพ่ตรงขาเนี่ยมันเหมือนกับ เป็นเหมือนกับรักที่หลอกลวงเป็นเหมือนความรักที่แบบว่าเป็นรักสามเศร้ารักซ้อน นะคะ ในอนาคตที่มันกำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่มีแฟนคบหาดูใจกันก็ดูกันไปต่ออีกสักนิดนึงสำหรับคนโสดอ่ะก็ยังไม่อยากให้ลงหลักปักฐานกับใครนะคะ ถ้าเป็นสิงห์อ่ะเพราะว่าจะเจอความรักแบบเหมือนจอมปลอม ถ้าเป็นผู้หญิงก็พูดภาษาชาวบ้านง่ายๆผู้ชายเขามาหลอกฟันคบแป๊บเดียวแล้วเขาก็ไปหาคนอื่นแล้วอะไรเงี้ย หรือไม่งั้นเขาก็มีอยู่แล้วเขาก็มาหลอก ฟันเราอะไรประมาณนี้นะพูดกันแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย <coughs> มีการเดินทางนะ มีการคุย มีการพูด มีความรักที่แบบฉาบฉวยเกิดขึ้น มีไพ่โจ๊กเกอร์นะคะ <coughs> หลายสิ่งหลายอย่างนะ อันนั้นก็เป็นห่วง ชาวสิงห์อยู่นะคะ <coughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้ <coughs> ใครที่ยังโสด ก็ให้รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีก่อนนะคะ <coughs> เสียงอาจารย์จะไปไม่ไหวแล้ว <coughs> ก็อาจารย์ ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่า เสียงเริ่มไม่ไหวแล้วนะ แต่ว่าแอบเป็นห่วงนะเป็นห่วง คนที่โสดอยู่นะคะ ทั้งคนโสดแล้วคนมีครอบครัวเลยนะคะ ขอให้ดูแลระมัดระวัง แล้วคนที่มีครอบครัวแบบที่เตือนไป แล้วก็เน้นเรื่องสุขภาพนิดนึง เพราะว่า สุขภาพจะทรุดโทรมเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะคะ เป็นห่วงเรื่องนี้นะคะ คนโสดก็อย่างที่บอกไป รักนวลสงวนตัวแล้วก็ดูใจกันไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ค่อยตัดสินใจเนาะ เพราะไม่งั้นเราจะเจอความรักที่หลอกลวงผิดหวัง แล้วก็เจอกับรักซ้อนนะคะ อาจารย์ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ยังไง <coughs> ชมคลิปของอาจารย์แล้วก็รบกวนแชร์นิดนึงนะคะ แชร์ไปให้เพื่อนลัคนาราศีสิงห์ด้วยกันชมนิดนึงนะคะ เผื่อเขากำลังตกที่นั่งลำบากอยู่อะไรเงี้ย ก็ดูคลิปของอาจารย์แล้วอาจจะคิดอะไรได้บางอย่างก็ได้นะคะ นะมันก็อาจารย์ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ฝากกดปุ่มสนับสนุนที่ด้านล่างคลิปมุมขวามือ และกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ